กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงพาท่านผู้ชมเดินทาง บุกบันไปหาน้าแดงเนาะครับผมเนาะไปเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นพ้นขอบฟ้าช่วงเช้าๆครับผม แต่ว่าบ่ได้เบิ่งแต่พระอาทิตย์ขึ้นอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมจะพาพี่พาน้อง มาสอบถามตัวเลขกับน้าแดงนำเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีว่าซั่นคนห้องแซวสะว่าซั่นเจ้าคือซื้อเลขแม่นแท้เพิ่นว่า เลขตัวเดียวถือตรงๆเลยว่าซั่นแบบบ่ได้กลับฮึ ครับผมท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วพอเที่ยงกับบอซ่าแล้วครับผมฝ่ากเดินทางมาหาน้าแดงเนาะครับผมเนาะพูนบ้านเพิ่นกำลังใจฮอดแล้วพุ่นท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปฟังเบิ่งจากปากน้าแดงว่าเรื่องเล่าวจะเป็นจังไดตัวเลขเป็นตัวใดไปฟังชัดๆจากปากน้าแดงพร้อมๆกันเลยครับผม
เฮ็ดงานยามมื้อเช้า
กราบสวัสดีครับน้าแดงกราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่แหละครับผู้ที่จุดธูปเสี่ยงทายหายงวดที่ผ่านมา เก้าแปดเก้าถ้าท่านใดตัดเลนกับเก้าเก้าคงสิถูกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้น้าแดงเพราะมีความฝันครับท่านผู้ชม พอเที่ยงกับบ่าวอุบลเดินทางมาแต่เดือกเลยครับผมเอาว่าความฝันให้ฟังในไอ้แดง
อ่า ไปเฮ็ดงานเนาะเนาะว่าเฮ็ดงานก่อนเนาะ
ครับ
ไปเอาถ่านขึ้นจากเตามา มาก็มานอน มานอนคืน มาฝันว่าได้ถูกเลข ว่าถูกเลขอะ เป็นแซวอยู่คนเจ้าเจ้าภาพเขาจนเขาว่าโอ้เจ้าคือแม่นแท้เขาจนว่า
เคยมีคนว่า
มีคนว่านะเจ้าคือ
แต่เฮาเฮาบ่ฮู้จักว่าแม่นผู้ใด
โมโหเจ้ามันเป็นเจ้ามือน่ะนะ
อ๋อ
แล้วเจ้าคือแน่นอนแท้คือแม่นแท้เขาจนฝันในความฝันนั่นเขาว่านะ
เพิ่นว่าเพิ่นว่าให้น้าแดง
เพิ่นว่า เออ
อืม
ถือเต็มเต็มเลยเจ้าว่าซั่น
ถึกเต็มๆเลย
แม่นสิบเจ็ดนั่นว่าซั่น
แบบว่าบ่ได้กลับเลย
กลับอยู่มันก็กลับไปอยู่แต่มันถือสิบเจ็ดตรงๆเลยตัวแรก
โอ้มาถึกสิบเจ็ดตรงๆเลย
แม่นอยู่ ถือเต็มๆเลยว่าซั่น
อืม
เขาว่าเราว่าเจ้าภาพเขาก็ว่าโอ้ยเจ้ามือเขาว่าเจ้าคือแม่นคือแห้งแท้ว่าซั่นเจ้ามาแต่ไสเขาว่าโอ้ยมันฝันนี่ละว่าซั่นก็เลยว่า
เออ
อ้างได้เลยว่าดี
<laughs> จนเขาได้ท่วงเขาได้ซา
แม่น
<laughs> ถือกหลายบ่ไอ้แดง
ก็บ่หลายมันบ่เคยซื้อเลขจักเทื่อนะมันก็เคยฝันอยู่เคยเคยฝันว่าถือเลขอยู่ก็ก็ถืออีหลีไปซื้องวดก่อนบุญงวด
ครับ
ดนน่ะ เคยฝันว่าถือเลขก็ถืออีหลีว่าซั่น
อืม โอ้บ่ได้ฝันง่ายที่สันมันโดนฝันเทื่อนึงบ่นี่
บ่นี่มันหลายปีแล้วนะกว่าสิได้ฝันแนวนี้
โอ้
นานที่ฝันเนาะครับเนาะ
แม่นนานๆที่
มีคนมาบอกอยู่บ่หรือว่า
ก็บ่มีคนมาบอกก็นอนฝันไปซื่อนอนมาจนละเมอจนหูเมื่อพุ่นน่ะ
นอนแล้วก็ฝันก็ว่าเขาเจ้าก็ว่าสิเลขแม่นแท้ที่บ่
แม่นมาเอาเบิ่งจึงรู้กันเจ้าของกัน ที่ว่าสิไปเอาเงินตื่นมามันบ่แม่นตอนกลางคืนตัวนี้ว่าซั่น
ว่าสิเอาเงินคักๆดีใจหอมๆอยู่วันสา
ว่าสิไปเอาเงินค่าเลขตื่นมาแม่นอยู่ตื่นมาไหวมันแกล้งตัวนี้ว่าซั่น
โอ้
ห่วยคนก็ว่าฝัน
ไว้ฝันมาถือเลขเนาะ
ก็ว่าถือว่าถือเลขมันดีใจแต่น้อยแดงเนาะ
ดีใจก็ว่าไปเอาเงินน่ะ
มีน้ำซ้ำยังมีคนว่าเจ้าซื้อแม่นแท้ที่บ่
แม่นเจ้าเจ้ามือเขาโอ้เจ้าก็เอามาใส่เขาว่าคือแห้งแท้คือคือหมานเด้เจ้าว่าซั่นมันก็ถือบ่ได้ดอกถือสิบบาทยี่สิบบาทบ่เคยซื้อจักเทื่อ
สิบาทสบายก็ดีใจได้เนาะเลข
เป็นหัวนักเนาะครับเนาะ
แม่น
เงินเลขเนาะ
แม่น
ฝันฝันโดนฝันเทื่อนึงแม่นบ่ฝันอยู่นี่นี่
นี่หลายปีเลยบ่เคยฝันแนวนี้จักเทื่อ
แต่ว่าคันได้ฝันนี่แม่นแม่นบ่
แม่นแม่นอยู่
อืมมันเป็นภูมิที่ดีครับท่านผู้ชมเนาะยังมาจุดธูปเสียงท้ายขอเพิ่นก็ให้เอาเอาให้ถามเนี่ย <coughs> หมาบ่เห่าบ่ช่วงนี้
บ่หมาหมาขึ้นไปอยู่เทิงบ้านไปติดติดเมียบ่ลงมาเลย
ติดเสื่อง
ติดเสื้อ
โอ้
เลยว่าเฮาให้เนาะ
บ่เห่าบ่หอนเดี๋ยวนี้
โอ้บ่เจ้าที่เจ้าทางจังซี่เพิ่นก็บ่มาหาน้าแดงจักเทื่อบ่
เพิ่นบ่มันคันมันมามาก็ได้ยินเสียงหมาหอนหมาเห่าโลดนะ
มันก็มากครับ
อืมแต่บ่ค่อยเห็นเป็นโตขึ้นน่ะใจเนาะ
แม่นเมียนี่จึงฝันเห็นเป็นโตเป็นอันนี้
ย่างมาคงโยงคง
เขามา
มาเลยเหรอ
โยง
แม่น
อืม
เป็นแดงนี่บอกเป็นตัวเลย
เอาสามตัวบ่ได้บ่ได้บ่ได้สามตัวบ่
บ่ได้สามตัวให้สองตัว
บ่ได้เพิ่นให้เพิ่นให้สองตัวเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าถูกแล้วถูกแล้วแม่นบ่เจ้าซื้อแม่นคักแม่นบ่
แม่น แม่นเจ้าภาพอั่นเจ้ามือเขาจนท่วงนั่นแหละ
เป็นตัว
เอามาแต่ไสว่าเจ้าคือแม่นแท้ว่าคือเฮงแท้ว่าซั่นเพิ่นว่าเจ้าอันเจ้ามือเพิ่น
อืม หนึ่งเจ็ดตรงๆเลย
แม่น
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
ห่วยหนึ่งเจ็ด
มาเหยียบตรงนั้นตัวนี้
เหยียดแนวใดเหยียดหนึ่งหนึ่งบ่ เหยียดหนึ่งหนึ่งเหยียดเจ็ดเจ็ด มันมักเป็นไว้เนาะ
อือแต่เลขไปไหว้เพิ่นขอเพิ่นก็ยังมีเจ็ดเด้
มีเจ็ดแมน
เออห้าห้าเจ็ดเนาะมื้อนั้นเนาะ
มาอยู่ฝันมันก็
แม่น
ได้แดงไปขอให้มื้อนั้นเนาะ
ไปขอมันก็เลยหาเจ็ดเนาะ
แม่น
อืม
แต่บัดเดี๋ยวมันมาเข่าฝันน่ะแดงแต่นี่
เข้าฝันเป็นหนึ่งเจ็ดครับท่านผู้ชมแต่ว่าหนึ่งเจ็ดเราต้องไปเราต้องกลับมานำได้
เป็นหนึ่งเจ็ดตัวนี้บอกเป็นตัว
ครับ
ไปแล้วก็ต้องกลับพร้อมหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งน้อยแดงเนาะ
แม่นไปก็ไปกลับแม่น
แต่ในความฝันนั่นถึงตรงๆอยู่
เลขบ่ได้
แม่นถือตรงๆ
แต่ความเป็นจริงมันจะตรงหรือมันจะเป็นตัวกลับเนี่ยยังบ่ฮู้ฉะนั้นแล้วไปก็ต้องกลับมานำขึ้นบนก็ต้องลงล่างแม่นบ่อยแดงเนาะ
แม่นแม่น
อืม
บ่เคยฝันแนวนี้แต่ว่าไปซื้อก็ถูกอีหลี
โอ้
ถูกเต็มๆคือกันแหล้ว
เตรียมกันเนาะเนาะ
แต่หลายปีแล้วล่ะฝันแนวนี้ล่ะ
อืมเพราะว่าบ่บ่แม่นคนที่ฝันง่าย
ฝันไงนะที่ฝันยัง
แม่น
คิดว่าจะฝันเรื่อยๆได้อยู่จังซี่นี่
ไง
บ่มีแต่เมียที่ฝันแนว
อ่ะนะครับ
มีแต่เมียที่
ตัวเดียวแขนๆเลยแม่นบ่หนึ่งเจ็ดเลยแม่นบ่ไอ้แดง
แม่นตัวเดียวแม่นตัวเดียวแขนก็ให้สองตัว
อ่ะ ครับเพิ่นก็ให้มาแค่สองตัวเด้อครับท่านผู้ชมเป็นเลขชุดเดียวหางเดียวแขนๆก็คือหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งไปแล้วก็กลับมานำคือพอเที่ยงเว้านะเนาะขอบคุณหลายๆครับไอ้แดงขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับ
ก็บ่พลาดบ่บ่ผิดหวังเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเดินทางมากะได้สมใจอยู่ครับไอ้แดงว่า มีคนถ่วง ถือค่ากว่าสันเจ้าจะไม่ซื้อเลขแม่นค่ากว่าสันถือเต็มเต็มเลยหนึ่งเจ็ดแบบว่าบ่ได้กลับไปหยังเลยให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะครับผมนะท่านผู้ชมเนาะ
ฝันจน จนละเมอ
พอเที่ยงกับฟ้ามาติดตามให้
จนละเมอจนสิไปเอาเงินพุ่นแล้วรถไป
เป็นแนวทางครับผม <laughs> จะละเมื่อจะจะจะแบบเงิน <laughs> อาครับเนาะครับผมจะเบิ่งตัวเลขกันมีของเฮาเดี๋ยวเขียนสมุดให้พี่น้องได้แคปหน้าจอให้เบิ่งเนาะเลขตัวเดียวชุดเดียวจำได้ง่ายๆหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับผม
รถฝุ่นบ่
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับผมเนาะจากชาวบ้านเป็นวิถีชีวิตของคนอีสานครับผมเพิ่นมาทำมาหากินเนาะ นี่ก็จะคล้ายๆว่าเพิ่นว่าไหลม่องครับผมเป็นกลุ่ม ไหลม่องเป็นกลุ่มเนาะ อ่าครับตัวเลขก็บ่หลายละครับผมก็ยัง น้าแดงบอกละครับ มีคนท่วงอยู่ในความฝันท่วงว่าเจ้าชื่อแม่นครับแท้ว่าจันเลขหนึ่งเจ็ดตัวเดียวโคโลเลยครับท่านผู้ชม น้าแดงดีใจว่าสั่นจนว่าสิไปเอาเงินเนาะครับท่านผู้ชมเนาะว่าจะไปเอาเงิน เพิ่นว่าโอ้ตื่นขึ้นมาจะไปเอาเงินว่าสั่นพอดีตื่นขึ้นมาเอามันเป็นความฝันตัวว่าสั่นหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งพอเที่ยงกลับให้พร้อมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นงวดของวันที่สิบหกเมษายนไผมักกระจัดครับผมคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะไก่ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีเด้อครับผมให้ถือตรงๆเลยครับขึ้นน้าแดงในความฝันละครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนาะครับผมเนาะจะ คล้ายๆกันกับเลขถูกเสียงไทยครับเมื่อนั้นที่พอเที่ยงมาให้น้าแดงจุดให้ก็ได้ห้าห้าเจ็ดเนาะเอาครับผมสุดท้ายดีพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ฝากน้องเป็นสีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์เท่านั้นได้ไปบูชมบูชาซอยขาซอยขายกะไปฟังจากปากปูได้พร้อมๆกันเลยครับผม กำลังไหลครับผมกำลังไหลมองผู้นั้นบ่ตีวงกว้างได้ครับท่านผู้ชม ตีวงกว้างเป็นวิถีชีวิตเนาะของคนอีสานเฮาทำมาหากินยามมื้อเช้า พอเที่ยงก็บ่คิดว่าจะได้เห็นภาพบรรยากาศแนวนี้ แต่ว่ามื้อนี้ตื่นขึ้นมาแต่เช้ามาติดตามตัวเองให้พี่น้องเห็นครับผม
สาธุสาธุสาธุเจริญพร
ครับ
เออเนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ เออ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงคูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหมือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนว่า
เออเออ
<laughs> เป็น เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา